สวัสดีครับ นี่วันนี้เดี๋ยวกิจจะพาทุกคนไปทัวร์งานนี่เลย Motor Expo สองพันยี่สิบ อ่าต้องบอกว่าวันนี้ ท้ายคลิปเดี๋ยวมีแจกบัตรเข้างานกันด้วยนะครับผม สิบ ท่าน สิบ รางวัลนะครับเป็นบัตรตัวนี้เลยนะครับผมบัตรตัวนี้ย้ำนิดนึงเป็นบัตรเข้าชมงานฟรีเดี๋ยวทางเราจะทำการสุ่มแจกลูกค้าที่ แชร์และกดไลค์คลิปนี้นะครับผมอ่ะฝากติดตามด้วยกิจจะพาทุกคนเข้าไปชมครับว่าปีนี้บูธอีซูซุของเรามีรถตัวไหนมาโชว์กันบ้างและในแต่ละรุ่นนั้นมีราคาไงแคมเปญโปรโมชั่นไงพร้อมแล้วไปชมเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาในงานเลยนะครับก็ระหว่างที่เราจะเข้าพาไปชมอย่าลืมใส่แมสนะครับผมแล้วก็มีจะมีแอลกอฮอล์ให้ด้วยตอนทางเข้ามาโอเคเดี๋ยวเราไปดูชมบูธเรานะครับผมเข้ามาปั๊บก็คือเดินตรงเข้ามาเลยจะเห็นเป็นบูธอีซูซุฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปชมนะครับว่า ปีนี้เนี่ยในส่วนของบูธอีซูซุเองจะมีรถรุ่นไหนมาจอดบ้างอ่ะฮะและมีทั้งหมดกี่คันแต่ที่แน่ๆเลยที่รู้มาตอนนี้มีในส่วนของตัว X Series อ่ะฮะตัว Mu X ใหม่ล่าสุดนะครับผมแล้วก็ตัว V-Cross ซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าตัว V-Cross ที่เขาพามาเนี่ยแบบตกแต่งอย่างสวยงามเลยเดี๋ยวผมไปชมเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูตัวแรกกันเลยนี่ตัวนี้ก็คือออกเพิ่งออกตัวมาสดๆร้อนๆเช่นเดียวกันนะฮะก่อนหน้ามีแค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนเท่านั้นเองตัวนี้เป็นในส่วนของรุ่น Speed ตัวนี้ X Series ออกใหม่ล่าสุดมีสองรุ่นด้วยกันนั่นคือรุ่น Highlander แล้วก็รุ่นตัว Speed นะครับผมตัว Speed ตัวนี้ให้มาถึงสองแบบด้วยกันนั่นก็คือตัว Cab โฟร์แล้วก็ในส่วนของตัว Space Cab ด้านข้าง อย่างที่บอกครับตัว X Series เนี่ยเขาจะมีแบบอะไรนะเขาเรียก character ของเขาอย่างชัดเจนนั่นคือในส่วนของสติกเกอร์โลโก้ด้านหน้าแล้วก็โลโก้สีแดงตรงนี้ภายในก็เช่นในการออกแบบมาสวยรูปทรงตัวเบาะเองก็ทรงสปอร์ตเช่นเดียวกันเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวสีดำกันบ้างอ่ะฮะตัวนี้เป็นในส่วนของรุ่นอ่ะฮะ Speed เช่นเดียวกัน X Series เป็นตัว Space Cab อ่ะฮะตัวนี้เขาบอกว่าดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สามหมื่นหกพัน เท่านั้นเอง นะครับผมนี่ ให้ดูนิดนึงสายสายแต่งซิ่งวัยรุ่นอ่ะฮะในส่วนของตัวล้อตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับผมนี่การดีไซน์ของเขาอย่างที่กิตบอกไปแล้วก็ย้ำไปในหลายๆคลิปเลยว่าตัว X Series เขาจะมี character ชัดเจนเลยอ่ะฮะทั้งรูปทรงภายนอกแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของเขาจะให้ความแบบซิ่งสปอร์ตโฉบเฉี่ยวคือได้หมดผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยอ่ะฮะนี่ จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้ตัวนี้จะให้มาถึงสองสีด้วยกันนั่นคือสีขาวแล้วก็ในส่วนของสีดำเงานะครับผมสีขาวสีดำเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวกิจพาไปดูในส่วนของตัวท็อปสุดเลยในของรุ่น X Series อ่ะฮะตัว Cab โฟร์ Highlander เดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึงเดี๋ยวไปดูในนี้หน่อยในส่วนของตัวแต่งตัวนี้ถ้ามามองแล้วน่าจะเป็นในส่วนของ Cab โฟร์ เกรด S นะครับผมตัวนี้คือจากการ modify ทั้งคันเลยเปลี่ยนทั้งสี ทั้งฝากระโปรงหน้าฮะทั้งโลโก้คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่เดี๋ยวตรงนี้ไม่กินไม่ขอลง detail เยอะแล้วกันนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้ สิ่งหนึ่งที่คุณมางานเราแล้วคุณจะได้เห็นนะก็คือในส่วนของรถประมาณสิบกว่าคันเลยนะผมนี่ประมาณนี้เลย นี่ นะผมภายในนี่คือตกแต่งทั้งนอกทั้งใน modify หมดทั้งคันเป็นแบบแต่งซิ่งกันไปเลย นะครับผมเดี๋ยวพาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่าตัวนี้เป็นตัว Space Cab น่าจะเป็นเกรด S Space Cab เกรด S ตัวนี้ แอบไปเห็นมาตัวนี้ก็คือเป็นตัวใหม่อีกเช่นเดียวกันนั่นคือ Space Cab เกียร์ออโต้นะผมนี่ นะครับผมตัวนี้จะให้ความสะดวกสบายอย่างที่กิจบอกผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับดีผู้หญิงก็ขับดีอีกแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมนี่สาวคนไหนเป็นสาวแบบช็อปออนไลน์สาวขายของออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์แพ็คของส่งลูกค้าฮะขับรถสะดวกสบายอ่ะฮะนี่ภายในนะครับมาด้วยในส่วนของเกียร์ออโต้การขับส่งของเอยนุ่ยนั่นเอยคือสะดวกสบายมากอ่ะฮะและในส่วนของตัว cab นะผมนี่กิจเปิดให้ดูภายในตัว cab ก็กว้าง เช่นเดียวกันประมาณนี้และอย่างที่กิจบอกไปครับผม สาวขายของออนไลน์ไม่ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบสาวชอบแต่งซิ่งหรือว่าแบบชอบในส่วนของตัวรถกระบะเองแต่ไม่ถนัดในส่วนของเกียร์กระปุกนะฮะกิจแนะนำเป็นตัวรุ่นนี้ฮะซึ่งมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนั่นก็คือในส่วนของตัว Space Cab เองแล้วก็ตัว Cab โฟร์นะครับผมตัว Cab โฟร์ที่มีในส่วนของอยู่ในเกรด S แต่ให้ในส่วนของเกียร์ออโต้มาดีไซน์ภายในก็คือหรูหราหมดเลยนะครับผมหรูหรามาเห่ามากๆเนี่ยกว้างซะด้วยนะฮะ ภายหลังก็คือ บรรทุกของเก็บของได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครเคยมางานก่อนก่อนหน้านี้คือปีก่อนตัว V-Cross จะเป็นในส่วนของตัวสีส้มที่นำมาดัดแปลงนำมา เปลี่ยนแต่ว่าปีนี้เขาจัดเป็นในส่วนของตัวสีเทาเองนะผมนำมา modify หมดเลยนะฮะเป็นแบบ ลุยๆใครที่ชอบแบบสายลุยขึ้นเขาลงห้วยขึ้นน้ำลง ต้องตัวนี้เลยตัวนี้ V-Cross V-Cross ตัวนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทอันนี้ในส่วนของยังไม่เพิ่มเติมในส่วนของตัว ตกแต่งของอะไรใดๆเลยนี่ซึ่งสีก็ให้มาเยอะเหลือเกินสีส้มสีเทาเข้มสีบอลเงินสีน้ำเงินสีขาวมุก everything จริงๆเยอะไปหมดเลยนะครับตัวนี้อือฮึนี่เข้าเข้าคร่าวเลยถ้าใครมางานนะฮะเดี๋ยวเจอกันกับเราวันที่สิบสามนะอย่าลืมวันที่สิบสามเจอกันกับเรานะผมก็นี่คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวใหม่ล่าสุด All New Mu X อ่าตัวนี้มีหมดเลยทุกรุ่นอือฮึ นี่ ในส่วนของรายละเอียดรายรุ่นในแต่รุ่นเลยกิจจะไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวไปดูกันในช่อง YouTube ของเราเพราะเรามีคลิปรีวิวครบหมดทุกรุ่นเลยอ่ะแต่วันนี้กิจจะพามาทุกคนชมว่าถ้าคุณมางานอ่ะคุณจะเจอกับรถรุ่นไหนบ้างและราคาแคมเปญโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ นะครับอ่ะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งตัวใหม่ล่าสุดเลยรถครอบครัวต้องบอกว่าให้ความหรูหรามากๆอ่ะฮะในส่วนของตัว All New Mu X ที่จอดอยู่ด้านบนนี้อ่ะซึ่งนี่ก็เป็นสีใหม่ด้วยกันนั่นคือในส่วนของสีน้ำตาลมาราเกรสนั่นเอง ไม่ธรรมดาอ่ะฮะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่า นี่ นี่อย่างที่เปิดตัวไปอย่างเป็นทางการเลยนะครับดีไซน์ภายนอกเขาต้องบอกว่าเปลี่ยนใหม่หมดจนจำเค้าโครงเดิมแทบไม่ได้เลยฮะทั้งในส่วนของกระจังหน้าเองในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกเองและก็ในส่วนของสีเองฮะเปลี่ยนใหม่หมดเลยเดี๋ยวภายในยิ่งกว่าภายนอกอีกฮะภายในไม่ธรรมดาอ่ะฮะนี่ให้แอดมินเราพา รอบๆรถหน่อยพาดูรอบๆคันกันหน่อยนี่ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดเลยเนาะ นี่ ผมชอบสุดนั่นคือฟังก์ชันนี้ นี่ โอเคครับเมื่อกี้ก็พอหอมปากหอมคอกันไปแล้วสำหรับการพาชมพาทัวร์ในส่วนของบูธอีซูซุงาน Motor Expo ปีนี้สำหรับใครที่สนใจอะฮะแล้วก็อยากจะมาเที่ยวชมงานนะฮะอยากจะมาดูรถต่างๆต้องบอกว่าอย่างที่กิตบอกไปมีรถอยู่นี้ประมาณประมาณสิบกว่าคันได้อะฮะก็วันนี้ใครอยากต้องการโปรโมชั่นดีๆแคมเปญดีๆหรือว่าสนใจมาทดลองขับฮะยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อก็ได้แต่มาทดลองขับก่อนก็เรียนเชิญได้ในวันอาทิตย์ที่สิบสามนี้นะผมโอเคสำหรับวันนี้กิจและพี่ๆ lady สาวสวยของเราต้องขอลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปวันงานหรือว่าคลิปไลฟ์สดอะไรก็ได้ตามๆโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ